สวัสดีครับ นี่คือ insight News เม้นเดียวสะดุ้งโหยง ต่าย ชุติมาโพสต์ภาพตั้งครรภ์เจอคอมเมนต์เดียวทำสะดุ้ง แฟนคลับจับตาแม่ต่าย ชุติมา โพสต์ภาพขณะตั้งครรภ์น้องพี่พิมพ์ งานนี้มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ปมลูกคนที่สองทำเอาสะดุ้งกันทั้งไทม์ไลน์ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงสาวที่เก่งรอบด้านสำหรับต่าย ชุติมา อดีตภรรยาของทิมพิธา รวมไปถึงการเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งของลูกสาวอย่างน้องพี่พิมพ์ ซึ่งก่อนหน้านี้ด้านต่าย ชุติมา ได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น แต่งานนี้แฟนคลับจับตาว่า และจับสังเกตว่า เจ้าตัวได้ไปทริปญี่ปุ่นกับทิมพิธาหรือเปล่า เพราะอีกฝ่ายก็ได้พาลูกสาวน้องพี่พิมพ์ไปเที่ยวญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน แต่หลังจากนั้นต่าย ชุติมาก็ไม่ปล่อยให้แฟนคลับสงสัยนาน เจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ภาพลูกสาวที่กำลังเล่นสกีหิมะ พร้อมกับข้อความปฏิเสธว่า ไม่ได้ไปเที่ยวกับทิมพิธาแน่นอนว่า ชอบที่แอดเบบี้พี่พิมพ์ทำท่าเลียนแบบน้องหมา แม่ไปอีกเมืองนะจ๊ะแฮชแท็กคว่ำเรือจ้า ขอบคุณคลิปลูกสาวจากโค้ชค่ะ ล่าสุดเทศกาลวันเด็กด้านแม่ต่าย ชุติมา ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพวัยเด็กสุดแสนจะน่ารักของลูกสาว พร้อมระบุแคปชั่นว่า Happy Baby พี่พิมพ์ Day พร้อมรูปตอนท้องกับตอนให้นมกลางชินจูกุไปด้วย ก่อนที่จะออกมาโพสต์ภาพเก่าขณะที่ตนเองกำลังตั้งครรภ์น้องพี่พิมพ์ คล้ายกับควันหลงวันเด็ก พร้อมกับข้อความที่ว่า ยังคงวันเด็กไม่จบ ตอนนั้นท้องพี่พิมพ์แล้ว อยากรู้ว่าคนสมัยก่อน เวลาท้องเขาแต่งตัวกันยังไง งานนี้มีแฟนคลับรายหนึ่งก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า อีกสักคนเถอะแม่ ก่อนที่จะมีแฟนคลับคนอื่นๆเข้ามาตอบกลับที่ทำเอาสะดุ้งทั้งไทม์ไลน์ว่า กับคนเดิมนะ เนอะกับคนเดิม ระบุด้วยว่า อีกสักคนกับคนเดิมเถอะแม่งี้ เรียกได้ว่าโพสต์เดียวทำแฟนๆจิ้นกันสุดๆไปเลย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ